นอตอนถึงจะเดี้ยงแต่จะเป็นดาว
เอ้ยเย่เย่เย่เอ้ยเย่เย่เย่ จีฉันตกเก้าอี้ถ้าพ่อรู้ว่าฉันขาเดี้ยงแบบเนี้ยพ่อแม่ฉันขึ้นคอนเสิร์ตแน่ๆ
ซื้อให้คุณไอติมทั้งทีเนี่ยมันต้องซื้ออะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษหน่อยนะครับ
ก็เรามาถามฝนทำไมอ่ะ
ถ้าช้อนทำให้จานมีความสุขแล้วช้อนมีความสุขนะ ถ้วยก็น่าจะมีความสุขไปด้วยนะ
เธอจะต้องได้ขึ้นคอนเสิร์ต เพราะฉันเนี่ยจะทำให้เธอกลายเป็น Dancing Queen เอา1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 เรียนจาก AF มาเลยเนี่ย
แน่ใจเหรอ
เอาแน่ใจเลยครับนี่ดูนี่ยังมีท่าไม่ตายท่าหนึ่งดู เฮ้ย เฮ้ย
คิดได้ไงอ่ะ
ดับเทพครับผม
ไม่ได้ชม
เอาหน้าไม่ต้องเขินหรอก
นี่นายจะให้ฉันเต้นท่าบ้าๆแบบนั้นในคอนเสิร์ตหรือไง
คิดว่าฉันพูดเล่นเหรอ
ไม่มีทาง
ใช่ไม่มีทาง ไม่มีทางอื่นแล้วที่เธอจะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยไอ้ขาเฝือกอันนี้
นี่นายอยากให้ฉันขึ้นคอนเสิร์ตจริงๆเหรอ
ก็จริงสินี่ มาถึงขั้นนี้แล้วนะฉันก็อุตส่าห์เสียแรงเชียร์เธอมาตั้งนานเธอจะมาทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะ
ท่าพวกเนี้ยนายเป็นคนคิดเองเหรอ
นอกจากฉันแล้วเนี่ยจะมีใครคิดได้มั้งครับ
มีน่าถามเลย
นี่กิจมันออกแบบไม้ค้ำมาพวกเราต้องช่วยกันทำให้เสร็จทันพรุ่งนี้ ฟ้าครับ มาช่วยเลือกด้วยสิ
ค่ะ เธอ เอาบัญชีรายรับเดือนนี้มาให้ดูสิ ค่ะ
แบบนี้ก็สวยดีนะครับ
แต่ว่าขนนกเยอะรกรุงรังแบบนี้อาจจะแยงจมูกตอนร้องได้นะคะ
ฟ้า คุณว่าไงอ่ะ
ไหนคะ เอาบัญชีรายจ่ายเดือนนี้มาสิ ค่ะ
แต่ผมว่าแบบนี้เนี่ยก็ดีนะครับแล้วเดี๋ยวผมติดไฟกระพริบให้
เดี๋ยวโดนไฟช็อตเอาค่ะ
แต่ถ้ามันเรียบๆเนี่ยมันจะไม่โดดเด่นนะครับ
น้ำค่ะน้ำค่ะ เดี๋ยวฉันจะเป็นที่
จริงๆอันนี้มันก็น่าสนใจนะ
เออทุกคน ไม่ลองถามคุณไมร่าดูล่ะเผื่อเขาจะมีไอเดียดีๆนะ
จะถามทำไมล่ะคะ
เอานะ เขาฝากพี่มาบอก
คุณไมล่าครับ
ปรึกษาถูกคนแล้ว
ยัง คืออยากจะให้คุณไมล่าช่วยแนะนำวิธีการตกแต่งหน่อยครับ
ปรึกษาถูกคนแล้วค่ะ เพราะดิฉันคือผู้เชี่ยวชาญที่รู้ว่าทำอย่างไรจึงจะโดดเด่นได้ในแสงไฟ
รีบบอกมาเลยครับ ผมจะได้รีบไปทำ
จะบอกอยู่นี่ไง เอาคริสตัลบริสุทธิ์ประดับลงไปสิ เมื่อโดนแสงไฟมันจะส่งประกายระยิบระยับประดุจดาวจากห้วงเวหน
แล้วอย่างพวกเราเนี่ยจะไปหาคริสตัลมาจากไหนล่ะคะ ไอ้เม็ดหนึ่งเนี่ยมันก็แพงน่าดูนะคะ
น่าสงสารจัง ที่บ้านฉันพอจะมีชุดราตรีเก่าๆประดับคริสตัล 4-5 ชุด เดี๋ยวให้เด็กที่บ้านเนี้ยออกมาให้นะ คงน่าจะได้สักประมาณ 1,000 กว่าเม็ด
ไม่นึกเลยนะคะว่าคุณไมร่านี่ก็เป็นคนดีกับเขาเหมือนกันน่ะ
พร้อม3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ยังไม่แรงเลยอ่ะนี่เอาไอ้ท่าควงมาพร้อมนะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8ไอติม
กริด
หนัก
พอ ไม่เอาแล้ว ฉันไม่
โอ้ย
ฉันไม่บ้าจี้ตามนายแล้ว
อันนี้เอาขึ้นมานั่งนะ ก็เพิ่งซ้อมไปไม่กี่รอบเองอ่ะ
แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่ work นี่ถ้าฉันไปล้มบนเวทีนะอายเขาตายเลย
โอ้น่านะก็ ซ้อมอีกสักรอบสองรอบแล้วกันนะ
ไม่เอา
น่าอีกหน่อยเดียวอีกแป๊บเดียวใกล้ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วดีมากแล้วเมื่อกี้
ไม่เอา
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่
นี่พี่เข้ามาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่กวินเกียรติมันให้ติมเต้นท่าอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
ก็ดีแล้วนี่ไอติมพี่อยากเห็นไอติมขึ้นคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
แต่ขายไอติม
พี่เตรียมของขวัญมาให้แล้วด้วย
ซ้อมต่อสิ นั่งบื้ออยู่ได้
เอา เมื่อกี้มันบอกยังไม่ซ้อมเลย โอ้โหเอาลุกเอาลุกเอาลุกได้ไหม
เฮ้ย
เอาแรงๆนะแรงๆเลยมา
เพลินจังเลยครับที่ได้ทำอะไรแบบนี้ให้คุณไอติมติดทั้งคืนก็ไม่ง่วง
แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยมีสอบไม่ใช่เหรอคะ
แค่สอบกลางภาคครับส่วนของคุณไอติมอ่ะรอบ final เลยนะครับย่อมสำคัญกว่า
งั้นฝนว่าฝนไปอ่านหนังสือสอบก่อนดีกว่าค่ะ
ถ้าช้อนทำให้จานมีความสุขแล้วช้อนมีความสุขนะ ถ้วยก็น่าจะมีความสุขไปด้วยนะ
ไปอ่านหนังสือเถอะครับพี่ทำเองได้
ลืมไปค่ะอ่านจบแล้ว
พี่มีความสุขจังเลยครับที่ได้ทำอะไรแบบนี้ให้คุณไอติม
ช้อนมีความสุขถ้วยก็มีความสุข ช้อนมีความสุขถ้วยมีความสุข
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสน